မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนานางนะคะ เช้าไม่ได้ถ่ายนะคะ อากาศมืดมาก รถมารับตั้งแต่ตี 5 เลยนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ လူတ်ႉမႃးႁပ်ႉၸဵမ်မိူဝ်ႈ 5 မူင်း ၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้กลับไปถึงนานางไหมนะคะ จะให้ทุกท่านชมวิวตลอดทางนะคะ งั้นไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านกุ้งสาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมาแวะพักทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่ค่ะ เป็นเวลา 6 โมงครึ่งพอดีเลยนะคะ ที่นี่แดดยังไม่ออกเลยนะคะ อากาศหนาวเย็นนิดนึง แล้วก็หมอกเต็มอยู่เลย รถที่เรานั่งมาก็จะเป็นรถด้านหลังนี้ค่ะ อันที่น้องมาเดี๋ยวเป็นรถด้านหลังนะคะ เราไปสั่งนะคะ တီႈၼႆႈမီးသင်လၢႆလၢႆၶႃႈ။
မီးၶဝ်ႈသွႆးတႆး ယႂ်ႇသဵင်ႈ ၶဝ်ႈသွႆး
ဢေႃႈ ၶဝ်ႈသွႆး ဢဝ်ၶဝ်ႈသွႆးတႆးဝၢၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်မႃးဝႄႉၵိၼ်ၶဝ်ႈသွႆးတႆးၼႆၶႃႈ။ ตอนนี้นะคะ มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยไตค่ะ ข้าวซอยไตก็จะเหนียวๆ หน่อยนะคะ
ၸႂ်ႈၶႃႈ ဝႃႈမႃးလဵဝ် ဢူၺ်းၵေႃႉတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။
นี่ก็จะเป็นแค่ถ้วยละ 1,000 นะคะ ตกเงินไทย 20 บาทค่ะ ทานเสร็จแล้วไปกันต่อเลยค่ะ มาเจอคนสวยทานเจด้วย မႃးယၢၵ်ႈၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵိၼ်ၸႃႉ။ ၸိုဝ်ႈသင်ၼႃႇ။
ၸိုဝ်ႈၼုမ်ႇၽွင်ဢေႃႈ။
หนุ่มพอง ဢေႃႈ ชื่อหนุ่มพองนะคะ น่ารักมาก
ၸိုဝ်ႈၶႃႈဝႃႈၶႃႈ။
ၸိုဝ်ႈယုမ်ႉလႅင်းသႂ်။
ဢေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းလႆႈႁူႉၸၵ်းၶႃႈ။
เหมือนกัน รู้จักน้องบนรถเองนะคะ ไปทานข้าวซอยน้องจ่ายให้ <laughs> ปกติเราต้องจ่ายให้น้อง แต่ไม่ใช่น้องจ่ายให้เราเลยค่ะ เกรงใจมากๆ ให้คืนน้องก็ไม่เอา ขอบคุณจริงๆ เลย ၸွမ်းမၼ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈ လွႆးလွႆး လႆႈမီးတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။
ၼႆႉၼႃႇ။
อันนี้พี่ชายมารับ <laughs> ၸႂ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆႉ တမ်းတီႈၼႆႈၵွၼ်ႇၵေႃႈလႆႈ။
မီးၼႆႉၵႃႈ မီးလၢႆတူဝ်။
ႁႂ်ႈမၢၵ်ႇဢူဝ်းဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ၸၢင်ႈၵွႆဢၼ်ၼၼ်ႉ။ မူတ်းယဝ်ႉဢႃႈ မူတ်းယဝ်ႉ။ ၸွမ်းႁႃၵေႃႈၵႃႈလႃႈ။ เฮ้ มีพี่ชายมารับนะคะ <laughs> แล้วก็มีตัวเล็ก เฮ้ย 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 เนี่ย อันนี้ก็ทางไปสีป้อนะคะ ที่รถมาอยู่ก็จะเป็นทางไปตังยาน นี่รถทางที่จะไปล่าเสี้ยวค่ะ นี่พี่ชายนะคะ พี่อายเขามาหับ แต่ไหนอยู่เรียวอ่ะ ပီႈၼွင်ႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၶႂ်ႈမႃးၵေႃႈ မႃးၶၢၵ်ႈၼႆၼႆႉ ၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁိုဝ်ၵမ်းလဵဝ်။ เราจะไปทางนี้ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းမႃးထိုင်တီႈတၢင်းၽႄတၢင်ႉယၢၼ်း NamPawng ၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႂ်း 8 မူင်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မီးၼိူဝ်ၵႃးယဝ်ႉၼႃႇ တဵၵ်းမိူဝ်း NamPawng ၶႃႈ။ ค่ะ เรามาถึงที่สี่แยก ที่แยกตังยานหรือ NamPawng นะคะ เป็นเวลา 8 โมงเช้า ที่นี่แดดออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป NamPawng นะคะ พี่ชายมารับ โชคดีหน่อย ตอนนี้เราก็ถึงนาซานแล้วนะคะ จะแวะบ้านพี่สะใภ้ก่อน မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ထိုင်ၼႃးသၢၼ်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႄႇ ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านไทเหนือนะคะ ไม่ไรอ่ะ เย้ นั่นน่ะ ယူႇလီယူႇၶႃႈ။ นี่ก็จะเป็นหลานชายนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးထိုင်တီႈႁိူၼ်းပေႃႈလွင်ၶဝ် ၶၢဝ်းယၢမ်း 8 โมงครึ่ง ၼႆၶႃႈ။ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่สะใภ้ 8 โมงครึ่งนะคะ ใกล้ถึง NamPawng แล้ว อีกนิดเดียวค่ะ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ၶူၵ်ႉမွင်းဢႃႈၼေႃႈ။ เนี่ย นี่เวลาใช้ตำข้าวหรือทำข้าวปุก ข้าวตำงา อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้อันนี้ ၼႆႉတေပဵၼ်ၶူၵ်ႉမွင်း ၶူၵ်ႉမွင်း ၸႂ်ႉတမ်ၶဝ်ႈတမ်ငႃး ၶဝ်ႈပုၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ นี่ก็จะเป็นบ้านพี่เขย พี่ชาย พี่สะใภ้นะคะ นี่ เขาก็จะทำแบบนี้ไว้ โอ้ น่ารักมากๆ โอ้ ชอบมุมนี้มากๆ เลย ว้าว นี่ก็พี่ชาย พี่สะใภ้ แล้วก็หลานกำลังตากข้าวโพดนะคะ ทางนี้ก็จะทำข้าวโพดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่โกดังข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ก็ที่นี่เขารับซื้อข้าวโพด เพราะว่าในรัฐฉานส่วนมากก็จะทำแต่ข้าวโพดนะคะ วันนี้มาแวะบ้านพี่ชาย แล้วก็เลยมาขายข้าวโพดด้วยนะคะ เป็นของพี่ชาย พี่สะใภ้ ที่นี่จะใหญ่มากๆ จะรับซื้อข้าวโพดมาจากหลายๆ ที่เลย รวมทั้งนานางอะไรอย่างนี้นะคะ นี่โกดังจะใหญ่มากๆ ၼိုင်ႈၸွႆႉၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်။ 700 อ๋อ ที่นี่นะคะ วันนี้ตกอยู่ที่ 1 กิโล 700 จ๊าดนะคะ ปีนี้คนทำข้าวโพดโชคดีมาก เพราะว่าข้าวโพดจะแพงหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นพี่สะใภ้ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၼ်ၶဝ်ႈပၢၵ်ႇ ၶဝ်ႈၵၢပ်ႇ ၶဝ်ႈၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ တင်းမူတ်းတေပဵၼ် 1 ၸွႆႉ 700 ၼႆၶႃႈ။ นี่กำลังตากก็มีนะคะ ปกติจะตากเต็มในวังเลยนะคะ ในลาน นี่ก็กำลังเดินทางไป NamPawng นะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တၢင်းတေၵႂႃႇတီႈ NamPawng ၼႆၶႃႈ။ တႄႉတႄႉ ၶၼ်ၶဝ်ႈၵၢပ်ႇတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇ 700 ၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေမီးၶိုၼ်ႈမီးလူင်းတႃႇသေႇၼႆၶႃႈ။ ที่จริงราคาข้าวโพดนะคะ ก็จะขึ้นๆ ลงๆ ตลอดนะคะ ไม่ตายตัวนะคะ งั้นไปกันเลยค่ะ ทางนั้นจะไปทางตั้งยานนะคะ ส่วนเราก็จะไปทางนานาง ก็จะเป็นทางนี้ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านอานะคะ ယူႇလီယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃၼၢင်း ယူႇလီယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ႇၵၢၼ်း นี่จะเป็นอานะคะ กำลังทำผ้าคลุม เขาเรียกว่าอะไร สำหรับพระนะ พระพุทธรูปค่ะ ဢမ်ႇလႆႈမႃးႁိုင်ဢဝ် ၸႂ်ထိုင် ၸႂ်ထိုင်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်မႃးထိုင်တီႈ NamPawng 9 โมงครึ่งၼႆၶႃႈ။ ตอนนี้นะคะ มาถึงที่ NamPawng เป็นเวลา 9 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวขอไปเยี่ยมญาติก่อนนะคะ ตอนนี้มาติดแหงกอยู่ที่ NamPawng นะคะ เพราะว่าไม่มีรถลงนะคะวันนี้ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႃးတိတ်းဝႆႉ မႃးၶမ်ဝႆႉတီႈ NamPawng ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၵႃးလူင်းၼႆၶႃႈ။
<laughs> อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้กลับบ้านวันนี้เลย เดี๋ยวต้องรอดูตอนเที่ยงนะคะ ว่าจะมีรถไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านส้มตำที่นี่ค่ะ ที่นี่จะขายดีเป็นพิเศษเลย တီႈၼႆႈၵေႃႈပဵၼ်လၢၼ်ႉသူမ်ႈတမ် တီႈ NamPawng ဢၼ်ၶၢႆလီၶႁၢႆလီသေပိူၼ်ႈၼႆႉ။ ไปกินค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านส้มตำนะคะ ก็จะมีน้ำผลไม้ แล้วก็ตำอะไรเปรี้ยวๆ ตำแตง หมากว้าว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ โอ้ ၶဝ်ႈလိူင်ႁႄ ၶဝ်ႈသွႆးႁႄ ၶဝ်ႈလႅင်ၽိုၼ်းႁႄ ဢလူဝ်း <laughs> ၶဝ်ႈသဵၼ်ႈတမ်ႁႄ တီႈၼႆႈမီးၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ <laughs> ที่นี่ก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ ၵႃးၽႂ်ၵေႃႈ ဢေႃႈ ဝႃႈၼၼ် ၵႃးတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလူင်းၼေႃႈ။ ႁႃးမိူဝ်းၽၢႆႇၸၢၼ်းၼမ်ႉၼႆႉ ပႃးၼႆၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းပႆမိူဝ်းဢဝ်ၼေႃႈ။ ပေႃးၶီႇသႅင်ၵႄႇတႄႉ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈၶီႇၼႆၵႃႈ။ วันนี้ก็มาเจอพ่อด้วยนะคะ พ่อมาตั้งแต่เมื่อวาน มารอน้ำ มารอรถ แล้วก็เดี๋ยวแก เดี๋ยวคำแสงหลบไปสอนเหล็ก เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววรถที่นานางมาเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไปทางกุนเฮียวนะคะ แล้วก็ค่อยให้น้องสาวมารับที่หน้าหมากแทนนะคะ สงสัยต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของ NamPawng ค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးၶမ်ႈဝႆႉတီႈ NamPawng ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃးၼႃးၼၢင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးလူင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃးမၢၵ်ႇႁႄ ၸင်ႇၵွႆႈၶိုၼ်းမိူဝ်းတၢင်းၼႃးၼၢင်းၼႆၶႃႈ။ นี่พี่สาวมาส่งนะคะ มาส่ง
น้องสาว
<laughs> ၸူမ်းႁႃမႃးလူး လၢႆလၢႆၶႃႈ။ มาส่งถึงที่นี่เลย มาแล้ว มาไปၵႃးဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ตอนนี้ก็มารอรถอยู่นะคะ เพราะว่ารถจากนานางมาไม่มีนะคะ เราก็ต้องมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้ลำบากมากเลย <laughs> พ่อกำลังเดินมาค่ะ ဢူဝ်ႈ တိုၵ်ႉပႆမႃး တေမိူဝ်းတၢင်းၼႃးမၢၵ်ႇဢဝ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈၵႃးတီႈၼႃးၼၢင်းဢမ်ႇမီးလူင်းၶႃႈ။ ร้อนก็ร้อนมาก แต่ก็ทนได้ เพื่อที่จะได้กลับบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นตลาด NamPawng นะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၵၢတ်ႇ NamPawng ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵၢင်ၼႂ်တႄႉၵေႃႈ တေမီးၽၵ်းၶဵဝ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈၵၢင်ဝၼ်းၸိူင်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးမီးၽၵ်းၶဵဝ်ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ตอนเช้านะคะ ก็จะมีผักสดขายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันอย่างนี้ก็จะไม่มีแล้วค่ะ รถที่เราจะนั่งไปนะคะ ก็จะเป็นคันนี้นะ เดี๋ยวนั่งไว้เลยเป็นคันไหน ใช้กระสอบนี้ เอากลับไปเยอะไม่ได้ เอาแค่นี้พอ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ <laughs> พี่เขยไปรับ เมื่อกี้พี่สาวไปส่งแล้ว ตอนนี้ก็พี่เขยก็มาไปรับมานะคะ ตอนแรกว่าไม่มีรถมา พอเราไปขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่งมีรถมานะคะ สรุปมีรถมา ไม่งั้นก็ต้องเดินทาง ต้องเดินเท้าไปไกลมากเลยนะคะ ไปๆ มาๆ อากาศร้อนด้วย โอ้ย แต่ก็ได้อยู่ <laughs> ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႃးမီးတီႈၵဝ်ႇၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉတႄႉဝႃႈ တေၵႂႃႇၶီႇၽၢႆဢွၵ်ႇၼမ်ႉၵၼ်ၼေႃႈဝႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်ၵမ်းၼႆႉ ၵႃးႁမ်ႉမႃးၼႆၶႃႈ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ လႆႈယဝ်ႉၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ မႃးပႂ်ႉၶိုၼ်းတီႈၵဝ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ รถมาแล้ว รถมาแล้ว รถคันเดิมนะคะ ก็จะเป็นน้าคนเดิม မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေမိူဝ်းႁိူၼ်းဢဝ်ၼႆၶႃႈ။ မႃးပႂ်ႉတေမိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမိူဝ်ႈ 10 မူင်း တီႈၶႃႈ တေလႆႈမိူဝ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ 4 မူင်းဝၢႆးဝၼ်းၶႃႈ။ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ มารอตั้งแต่ 10 โมง จนถึงตอนนี้ ตอนแรกคิดว่าไม่มีรถนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง พอไปอีกฝั่งหนึ่งขึ้นรถแล้ว ก็ต้องกลับมาที่นี่ เพราะว่ามีรถจากนานางมานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกจาก NamPawng แล้วนะคะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တၢင်းတေလႆႈဢွၵ်ႇမိူဝ်းတီႈ NamPawng တၢင်းတေလႆႈဢွၵ်ႇ NamPawng မိူဝ်းၼႆၶႃႈ မိူဝ်းၼႃးၼၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 4 မူင်းတဵမ်တဵမ်ၶႃႈ။ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ท้องฟ้าที่ NamPawng สดใสมากเลยนะคะ อากาศก็ร้อนด้วย ก่อนจะได้กลับบ้านนะคะ เหนื่อย ทำเอาแทบเหนื่อยเลยจริงๆ เพราะว่าเราไปขึ้นรถของอีกฝั่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มีรถจากนานางมา น้ามา ก็เลยต้องกลับมาฝั่งนี้อีกทีนึงนะคะ โชคดีที่มีรถมานะคะ ไม่งั้นถ้าเราไปทางโน้นก็จะต้องเดินเท้ากลับหลายกิโลเลยนะคะ ถ้าเดินเท้าก็จากหน้าหมากไปบ้านก็ประมาณ 3 ชั่วโมง เดินช้าๆ ก็ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่โชคดีเราไม่ต้องเดิน ก็เลยกลับมารอรถที่เดิมนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ว่ากลับไปนานางโมจะทำอะไรบ้างนะคะ งั้นก็คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเดินทางถึงนานางแน่นอนค่ะ ที่นี่ใช้เวลามากค่ะ คลิปนี้ก็ดูวิวระหว่างทางไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นไม่ได้ตอบแล้วก็ไม่ได้กดไลค์กดเลิฟเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้าไปนานางก็ไม่มีสัญญาณแล้วนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးမိူဝ်းၼႃးၼၢင်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇမီးလႅင်းၾူၼ်းဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တေဢမ်ႇပေႃးလႆႈတွပ်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၶႃႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ် တီႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ။ ပၢႆႉပၢႆး။